เจลครีมนะพี่น้องนาสิไลแล้ว
ครับ
นะครับป้าสวัสดีครับผมฝากเบานนท์น้ำเนยนะครับ
ครับได้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีหนึ่งพันแปดร้อยท่านครับ ปนนพาไปเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีครับ นายกำลังไหว้พระ ไหว้ค่ายอ๋อไหว้ไหว้ครู พาชมบรรยากาศก่อนทำการแสดงครับเมื่อนี้เบิงฟรีตลอดสอดแจ้งเด้อพี่น้องนะครับกับงานปิดทองฝังลูกนิมิตผูกพันธสีมาเออ ประจักษ์ศิลปาคมครับอุดรธานีครับพี่น้องนะครับเป็นงานชมฟรีนะครับป๊าด นะครับ ตอนนี้เวทีห้องงดใช้เครื่องเสียงนะครับเพราะว่าทางวัด สวัสดีแม่นารินครับ สวัสดีครับบ่อนนท์แม่บุญดมครับ มีแต่แฟนครับ สวัสดีแม่วราพรด้วยนะครับ ไม่อย่างนี้พี่น้องซื้อมันเปลี่ยนแม่แม่เดี๋ยวฮ้อนเดี๋ยวหนาวย่ำมือเศร้านั่นฮ้อนย่ำมือแรงจังซี่นะบรรยากาศหนาวครับ วันนี้จะไม่มีไลฟ์สดที่ หน้าเวทีนะครับมื้อนี้บ่มีไลฟ์สดหน้าเวทีแล้วแม่นอนหลับพักผ่อนหนึ่งวัน เจอกันพรุ่ง
ของข้าพเจ้านี้
ถึงจะไลฟ์สดให้ได้ชมนะครับป้าดนะครับบูธบอสแคร์ของเรา
เป็นของบริสุทธิ์ เกิดจากครอบครัว
นะครับ
ยกขึ้นเหนือหัว
มีจำหน่ายอยู่หน้างานนะครับสดๆบรรยากาศสดๆตอนนี้เลยครับ
ขอบูชาแด่พระพุทธ ขอบูชาแด่พระธรรม
ป้าดอันนี้บูธบอสแคร์พระเอกอาร์ตอาจจะใช้
ขอ จงต่อพระนิพพาน ขอให้พ้นเพลิงแก้ว ขอให้พ้น
เอาแม่สวัสดีครับ
จากเวียงมาร ขอให้พ้นศาสนาแพทย์ศรีอาน
เอาบอบาด
ในอนาคตการเตื้องหน้าเทินเทินลูกเงินเกิดก็คือลานโดนลานทองขอบคุณครับเอาตาบ้านตูตักลงมาเลยครับตักลงมาเลยเจ้าหน้าที่เอาถุงดำมาเอาถุงดำมาตักออกเลยนะครับตักออกเลย
นะครับ เมียมาซื้อบอสแคร์ <laughs> ครับ โอ้ ครับ ครับ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับเจ้าภาพ
แล้วบ่อนนท์แม่บุญสืบขอบคุณครับ
ของลูกหลานนะครับโรงทานกาแฟ
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตั้ง ตอนนี้จากนอนบาลาไปที่ไหนเด็กเนาะของที่กับคุณจากน้ำบานเขาจะได้หลับ
ไปกินข้าวแม่ <laughs> นะครับมีโอ้แม่ขายดีครับมื้อนี้นะครับมีจำนวนบอสแคร์แล้วก็
ไอ้เรื่องนี้ประมาณยี่สิบต้นนะครับจะได้ไปเป็นของเรามาล่ำกัน
มี บูธของ เอ่อเอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยครับผู้ให้การสนับสนุนหลักของหมอลำใจเกินร้อย
ท่านคณะกรรมการก็เป็นต้นเด้อผมบอกจะได้ก็แล้วแต่แต่ประกาศในพี่น้องล่ำเขาคอยจะเศร้าให้พี่น้องเย็นต้น
ที่บอมี่ บอมี่ฝายเอ็มร้อยมากก็
ปฏิว่าคณะกรรมการใจดำมาตะบ้านไก่กระบอกบริบุญปฏิว่าบ่พี่น้องเสียความรู้สึก
สามารถ มาซื้อได้ที่ที่ที่หน้าบูธนะครับ นี่เพื่อนเพื่อนจะมีขาย
นั่นคือความจริงใจจากคณะกรรมการนะครับ
มีพนักงานบริการอยู่นะครับเกียร์ก็
ได้ปัจจัยแล้วเขามาก แต่หล่ะผู้นั้นให้อีกแล้วให้อีดีอ่ะ
หนึ่งร้อยบาทเป็นไหว หนึ่ง แพ็คละหนึ่งร้อยบาทได้สิบฝาครับ
โอ้ยจะระเบิดมันเนาะเป็นคนมีความกตัญญูกตเวที
หนึ่งลังห้าสิบ ห้าสิบขวด
ขนาดเราให้เนี่ยยังงามเลยนะ
มามาพี่น้องมามาครับบรรยากาศตอนนี้พี่น้องเฮ็ดบุญน้ำลายหลายครับ แจกรางวัลสามรางวัลรางวัลละสามพันบาทนะครับแจกทองนะครับพี่น้องของเอ่อผลิตภัณฑ์ เอ่อ เอ็มร้อยห้าสิบครับ แล้วก็มีของเอ่อสีจันทร์นะครับ
เข้ามาครับเข้ามาเข้ามา มาต่อป่าปลาลอยป่าต่อแบ่งบนบุญมากครับ
สีจันทร์นี่เป็นครีมบำรุงผิวหน้าขาวสวยเนียน
แต่ตอนนี้กำลัง
อ่อนกว่าวัยเพิ่นว่าสามซองหนึ่งร้อยบาท
เร่งรับพัฒนาชนบท ได้จากใจมาแล้วก็ตัวน้ำบุญน้ำโด
ก็มีมีมาขายคือกันครับพี่น้องนะครับมี
เจ้าหน้าที่ของเราจะเอาถุงมาแจก
มีมาขายเหมือนเดิม สูตรใหม่แนะนำพี่น้องดูสูตรใหม่อย่างนี้
ต่อมาสองสามลามีแต่ให้มีการให้นะครับมีการให้เป็นพัฒนาข้างนอก
มีสูตรใหม่ครับสูตรใหม่มาจำหน่าย
อ่าตั้งแต่จะงานเองก็ได้
สามซองร้อยเหมือนเดิม
ครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นสูตรสำหรับฝ้ากระ ค่ะ อ่าปัดปัดจากตัวเจลครีมขึ้นมาอีกดีกว่าตัวเจลครีมขึ้นมาอีกค่ะ แต่ราคาเดิมแล้วก็เซเว่นมีขายเรียบร้อยแล้วค่ะ สามซองหมอลำใจเกินร้อยสามซองร้อยถูกกว่าแน่นอน
สามสองร้อยคุ้มกว่า มามาซื้อมาซื้อ ครับแต่พี่แถม
เม
นะครับ
คนขายพร้อม
เป็นมากที่จุดนี้เป็นพอดี
<laughs> ผลิตภัณฑ์ใหม่ของ